นอนมาจากไหนอ่ะ
ปกติอยู่ที่วัดก็นอนแล้ว
นอนเลยเพื่อนนอนเลย
ขอบใจมากนะเพื่อน
เออเดี๋ยวนอนเฝ้าให้
ลง มาแล้วครับ จันแรม เขาจะมาทำอะไรครับท่านผู้ชม มันมืดนะครับ ต้องค่อยๆคำเข้าไป เปิดประตูเข้า ว้าว ค่อยๆคำขึ้นไป ตรงไหน ทุกตัว ผีแม่ไม้เอากูเข้าแล้ว โอ้ย คำขึ้นไปครับหาทาราครับ เฮ้ยชั่ว เหยียบกับระเบิดเข้าแล้ว
พูดอะไรไม่ออกเลย
จะนะ มาทำอะไรนะ
เอา เฮ้เอาแล้วครับ
จะนะ
ปลุกปล้ำครับอยากจะได้สอนรามเอาไอ้สองคนช่วยหน่อย เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่รัก เอาอีหนูหนีเอาตัวรอดไปก่อนเออ เอาแล้วครับได้กันเองแล้ว เอาเฮ้
โอ้โห อ้าวเฮ้โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ยอด ความมืดครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับถอดนะครับ อุ้ย โอ้โห
เอาครับ
นอนไม่หลับเลยชีวิต
ย้อนมาที่พักของ
เป็นห่วงทารา
เจ้าจักรินครับ
ถ้าหากจานแรมทำอะไรไม่ดีเข้าไปเนี่ย เราเนี่ยเสียหน้าแน่ เพราะน้องเราเป็นผู้หญิง ถ้าหากมันทำอะไรไปไม่ดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห สงสัยนั่นชอบเลยนั่งนิ่งเยอะ เออ
ถือด้วย โอ้โห ตัวนี้เอาอีกแล้ว
เอ๊ะสรุปแล้วปั้นมาหรือเปล่า
เฮ้ยโบ๊ททำไมเนี่ย วิ่งหนีมาทำไมเนี่ย อุ้ย อย่าแหกช้าอย่าแหกจ้ะ จ้ะ ไม่ดีจ้ะ โอ้เดี๋ยวหวอออก รู้ไหมเนี่ยวิ่งมาจะเล็มเหนื่อยแค่ไหน
เอาแล้วไง
ทำแบบเนี้ย ก็ทำ ทำโทษเลย
สนุกมากไหมเนี่ยฮะ
เอางี้แล้วกันไหนๆจะแรมก็เหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
เราหันหน้ามาจูจุกันสักหน่อยดีกว่า
แรม
แค่เหนื่อยนะ
เฮ้ย
สอง
หยุด เอ้ย แล้ว หมดเลย อุตส่าห์เก็บเอาไว้หลายปีหมดแล้ว
เก็บไว้
โอ้โหอะไร
เก็บอะไร
สองคนนี้
ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครเป็นผัวเป็นเมียกันเลย
เอ้า เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยอดรัก อะไรเนี่ย มึงแก้ผ้าแก้ผ่อนทำไม แต่งตัวให้ดี คนเยอะแยะอายเขาไหมเนี่ยใส่กระโปรงก่อน
เป็นไรเนี่ย
ไป ไปข้างเดียวมึงว่าไหมเนี่ยใส่ดี อายเขาเนี่ย
ทำไมมันเปลี่ยนไป
ใส่ดีใส่ดี โอ้โหตัวผมเนี่ย ไอ้ข้างล่างอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน จันแรม ทำไมไม่หลับไม่นอนกันเนี่ยมันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ ทาราเรื่องอะไรนี่มัน ดึกแล้วเนี่ยทำไมไม่นอนกันวิ่งไล่กันมาเนี่ยเรื่องอะไรกัน
โอ้ยแม่คุณ นี่ ตอแหลตัวบรรจงหน่อยตอแหลหวัดนะกูอ่านไม่ออก
โอ้ยเดี๋ยววัดสิลูกพี่ก็อ่านไม่ออก
หนูเสียใจพี่ คือ คุณแม่กูสอนมา คุณแม่กูยืนให้กำลังใจอยู่น่ะเอาน้ำตา
มันเรื่องอะไรกันบอกบอกมา
คือ คือฉันอยู่ในห้องดีๆพี่ทาราเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้
อยู่ในห้อง ทำไม
เงียบไปแล้ว
เขาเข้ามาในห้องฉันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องพูดเดี๋ยวฟังนี่ก่อน
มาในห้องฉันนะ
เออ
พอฉันเริ่มตามมาฉันเห็นพี่ธาราฉันก็ตกใจ พี่ธาราเขาก็บอกว่าพี่รักจะแลไปอยากได้จะแลเป็นเปีย ฉันก็บอกว่าไม่ยอมพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงเราเพิ่งรู้จักกัน
เอาถูกต้อง
พี่เขาก็ไม่ยอม
แล้วทำไง
เฮ้ยทำ
ตายจบ
ยังไงเล่าแบบนี้
ไอ้คารา
จะแรมอย่ามั่วสิ
นี่ไง
พี่ไม่ต้องพูดเลยพี่ไม่ต้องพูดเลย
จะแรมพูดเองเลยหมดเลยนะ
ยังไม่ทันข้ามคืนเลยขึ้นหาน้องสาวเราแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนสักกรินใจเย็นก่อนเพื่อน
ไอ้นี่มันสัญชาติชายเจ้าชู้ไอ้พวกเจ้าชู้เนี่ยคบไม่ได้
ใช่ไม่เหมือนพี่เลยเนาะ
พี่ในใจพระ
อุ้ย
เจ้าชู้ขึ้นหาน้องสาวได้ไงวะ
ช่วยเนี่ยหนูช่วยพี่นะ
เออไม่ต้องช่วยมาก โอ้โหแล้ว
นี่ เดี๋ยวฟังเราธาดาเล่าบ้างได้ไหม
อ่ะพูดมาแก้ตัวมาเลย
ความจริงแล้วนะเราธาดากับเพื่อนยอดรักและก็สายันนอนอยู่ในห้องคนที่มาขึ้นหานะก็คือจันแรมน้องสาวเพื่อนถ้าหากว่าเราธาดาเป็นคนไล่ปั้มจันแรมมาแล้วอยู่ดีๆเราธาดาเนี่ยจะวิ่งหนีมาแบบนี้ได้ยังไงล่ะเพื่อน
เออ จะวิ่งนำหน้ามานี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีพยานหรือเปล่า
มีพยานสิเพื่อนนะไง
ไอยอดรักไอ้สายันได้ อ้าวตาแหกไปแล้ว รอนี่ก่อน
จ้าพี่
อ้าวแล้วหัวอยู่ไหนเนี่ย ที่ทำอะไรวะเนี่ย พยาน เฮ้ย
โอ้ย
ทำไม
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
กูกดปุ่มมึงไง
ไม่ต้อง
จะถามเรื่องทารามึงตอบไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่อยากพูด
พูดไม่ได้
ไม่ได้
เรื่องมึงไม่อยากรู้ โน่น ยอดรัก เป็นอะไรวะยอดรัก เฮ้ย เป็นไรอ่ะ มึงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย มองอะไรมันวะมานี่มานี่ เมื่อคืนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะอยากรู้เนี่ยใครผิดใครถูกใครไล่วิ่งไล่ใครมาเนี่ยบอกหน่อยได้ไหม เออลูกให้ดีลูกให้ดี อ่ะอ่ะอ่ะหยิบหยิบมาหยิบมาหยิบมาแล้วมาพูดกูเนี่ย โอ้โห ไม่เซ็กซี่เลย เรื่องราวเป็นมายังไงมึงเล่ามากูไม่รู้ว่าเรื่องเกิดขึ้นได้ยังไง รู้เห็น อยู่ในห้องอธารา พูดมา
ก็นอนอยู่ในห้องใช่ปะ เรากำลังนอนหลับแบบกำลังหลับเกือบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะแก ทีนี้นะเราก็ ได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียงเว้ยปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักเราก็นึกว่าผี
เฮ้ย
นั่นแหละ
จริงอ่ะ
เออเราก็นึกว่าผีใช่ แล้วทีเนี้ยน่ะเราก็แบบเฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะมันก็จับเลย
เรื่องอะไรวะ เออ มันจับเลยมันใครว่าจับอ่ะ
ไม่รู้ใครไม่รู้แม่งขำมัวหมดเลย
มันจับอะไรอ่ะ
จับ ลูกกระโปงเต๋
ไอ้ลูกโมเตะอะไรวะ
คืออะไรลูกแบบแหมมึง
ติดใจจับใจมึงอะนะ
จับใจเราเออเฮ้ยใครวะนึกว่าผีนะ
เออเออ เออใครอ่ะ
ทีนี้เราก็ได้ยินเสียงอีกกุกกักกุกกัก
กูกากอีกแล้ว
ที่มันหัวเราอะแก
มันหัวมึงเนี่ย
ทีนี้ใช่ปะแล้วทีนี้พอพอเราเงยขึ้นไปดูเฮ้ยคนนี้เลย
หมายถึงจะแหลม
คนนี้
ไง
จันแรม
มึงจะบอกว่าจะแหลมมาในห้องทารา
ไม่ปั้มทารามมาเลย
พูดดีๆพูดดีๆให้เห็น
อะไร กูเนี่ยเห็น
มึงพูดจริงหรือเปล่า
กูพูดจริง สาบานให้พ่อตายเลยเอาไหม
เฮ้ย มึงไป
เอาไหม
เฮ้ยมึงมึง
เกี่ยวอะไรกับพ่อกูอ่ะ
มึงออกเยอะไปแล้วนะ
เอาสิ ไม่ยอมหรอกแม่งปั้มเพื่อนกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ย
และ
มึงเป็นอะไร
ผู้ผู้ชายไง
พวกมึงเปลี่ยนไปเยอะนะวันนี้
อ่ะทำไมตูดมึงบิดอ่ะ
เอางี้ มึงเห็นจันแรมปั้มทาราเห็นกับตามึงเลยใช่ไหม
เห็นกับตัวกูนี่แหละเห็นกับเพื่อนไม่ได้เห็นกับตา
ลูกตาสองข้างเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวกูถามน้องก่อนเดี๋ยวมึงลองนี่ก่อนมานี่
นี่ อีนี่มันตอแหลหรือเปล่า
เฮ้ยมึงว่าใครตอแหลไอ้แก
มึงว่ากูแก่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะสิ
อีกระเทยหัวโปก
เฮ้ย
โอ้ยเอาสิ
กระเทยหัวโปกอย่างเงี้ย
นี่
ไอ้หัวงอก
กูยังไม่ออก
เอาสิ
เออ มึงไม่เป็นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจันแรมของปั้มทารามาเนี่ยกูรู้แล้ว แล้วมึงเนี่ยใครปั้มมึงมา ใคร
ก็ไม่รู้สินะ
กูเคลียร์เสร็จแล้วกู บอกบอกมาเลยนี่ ไงเขารู้ไหม
อะไร
ไหนบอกสิว่ามันไล่ปั้มมาจริงป่ะเนี่ย จริงเปล่า เขามีพยานรู้เห็นสองคนเลย
จริง
เอ้า
มึงลองบอกไม่จริงกูตกล้างน้ำเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยมึงโหดจังวะเดี๋ยวก่อน
มึงตกเลยอ่ะใจเย็นนะตบสะอาด
ไปไล่ปั้มเขาได้ยังไงเขาเป็นเพื่อนพี่พี่ก็บอกแล้วไง เราเป็นผู้หญิงน่าเกลียด
ก็ฉันรักพี่เขาอะ
นี่ ทีหลังอย่าทำกับเขาแบบนี้
อยากมีผัวแล้วอะ
เดี๋ยวมีไม่ได้ เฮ้ย
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
เฮ้ย
เอารางวัลน่ะมึงเป็นอะไร
เฮ้ยมึงมึงจับไปก่อนโอ้โหโวยวาย
หาย งามไส้ต้องโดนสมั่งมึงอ่ะเดี๋ยวก่อน
เอางี้พี่ว่าเข บ้านดีกว่าไป
มึงนี่เก่งกับผู้หญิงจังเลยนะ
เอางี้อย่าทำนี้กับใครเป็นเด็ดขาดเลยนะเดี๋ยวพี่รีบไปรีบกลับไปส่งเพื่อนก่อน
เออดูแลด้วยนะ
เดี๋ยวดูให้ไป ไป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 
พี่เอาอีสาวคนนี้ออกไป
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
อุ้ยทุเรศ
ทารานี่เดี๋ยวเข้าเมืองเลยอยู่ไม่ได้นะไปรอหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวเคลียร์สองตัวนี้ก่อน
ยังไงเนี่ยฝากดูแลน้องสาว
เออนะขอโทษแทนน้องด้วย
เดี๋ยวไปก่อนนะเพื่อน
ไปรอหน้าบ้านหน้าบ้าน นี่
เบลดูเบลแม่งติดตู่ตลอดเลย
มึงไปทำอะไรเขาอะ
เป็นห่วงเพื่อน
ไอ้ยอดรัก จะพาเข้าเมืองหลวงเนี่ย แล้วมึงกระตุ้งกระติ้งแบบเนี้ยมึงจะเข้าไม่ได้นะ
โอ้
มึงตอบมาว่า มึงเป็นตุ๊ดเหรอ
จะบ้าเหรอพี่ ใครเป็น
ก็มึงพูดแบบเนี้ย
ใคร
มึงพูดแค่แบบ ผมเนี่ยผู้ชายครับแบบเนี้ย
ผมผู้ชายนะคะ
พูดไปไม่ได้แล้วล่ะทหารเขาต้องเข้มแข็งเนี่ย มึงกระตุ้งกระติ้งมากไป เฮ้ยมึงผู้ชายแน่นะ
ผู้ชายครับ
เอออย่างนี้พอได้ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับก็ได้ค่ะ
จะถีบไปนู่นเลยผู้ชายครับเฉย
พูดไม่ถูกมึงอ่ะ
ๆเอามึงพูดเลยฟัง
ผู้ชายครับ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตบตาลุกเลยเอางี้มึงมึงฟังกูนะอยากเข้าเมืองมึงต้องเข้มแข็งมึงดู ผมเป็นผู้ชายครับอย่างนี้ ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
เออผู้ชายครับผู้ชายครับดีมาก ถ้าเป็นผู้ชายทั้งสองคนอย่ามัวช้าเลยตามใจเข้าเมืองเลย
โอ้โห มากทั้งหมดเลยครับ จากการผู้ชมนะครับย้อนกลับเข้ามาอีก